สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาสวดมนึ่ง์นะคะเป็นกิจกรรมความเพียรของสำหรับชาวยอดสุดีค่ะวันนี้เป็นวันศุกร์ที่13นะคะเดือนธันวาคมพุทธศักราช2,567ค่ะเป็นวันที่22ค่ะนะคะ Number ร์สองค่ะข้าพเจ้านางกนิษฐาชิมพารี ขอถวายเสียงสวดสัตยาิพสูตรพระปริตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์าบูชาได้ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าตรงตั้งมั่นมีสติระลึกได้และมีสมาธิจดจ่อในขละระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทิดบทสวดที่หนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดา มันตาจาัก,กวาลสุอัตตาคัจฉันตุเทวตาสัตทมังมุนิราชาสะสุนันตุชักขะโมูะถังชักเคกาเมจลูเปคีริสิขาราะตะเตจันทาริเขมะวิมานีทีเปรัตเถจะคาเมตะลุวะนาคาหาเนเคหาวัตถุมหิเคเตภุมาจะยันตุเทวาชะละทะลาวิสเมยขาคันทัพพนาคา ติดฐันตาสันติเกยังมุนิวัดละวัจนังสาธุมีสุนันตุธรรมมสาวนากาโลอยัมพะพันตาธรรมมสาวนากาโลอยัมพะทันตาธรรมมสาวนาการลอยัมพะทันตาบทส่วนที่สองบทส่วนนมัสการพระพุทธเจ้านโมตัสสะพระคะวตตอะรหะโตสัมมาสัมพุทธะนโมตัสสะพระคะวตตอวรหะโตสัมมาสัมพุทธะ นาโมตัสสะปะคะวะตระหัสตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดที่สามบทสวดไตสรณคมพุทธังสารนังคาฉามิทำมังสารนังคจฉามิสังฆังสารนังคจฉามิทุติยัมปิพุทธังสารนังคาฉามิทุติยัมปิทำมังสารนังคาฉามิทุติยัมปิสังฆังสารนังคาฉามิตติยัมปิพุทธังสารนังคาฉามิ ตติยัมปิทำมังสารนางคาฉามิตติยัมปิสังคังสารนางคาฉามิบทสวดที่สี่บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสารนางอัญญงพุทโธเมสารนางวังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสารนางอัญญงธรรมโมเมสารนางวังเอเตนะสัจจาวัชเชนะ โสติมีหงตุสัพพาธานัตถิมีสระนังอันยังสังโคมีสระนังวลังเอเตนะสัจาจวัตเชนะโสติมีโหงตุสัพพธา